กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาที ในการตอบคำไขปริศนา สาม คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ ห้าพัน บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง สาม คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท
ภูมิใจเหลือเกินครับกอไก่เข้าสู่รอบล่าแสน ก็บอกว่าคุณสองคนเฉียบ โอ้ยขอบคุณครับผม แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเฉียบพอหรือเปล่า ให้สบายใจมากขึ้นครับ ผมกับอาร์ตนะครับ
ครับ
จะให้คุณได้ดูคำปริศนาเงินแสนก่อน ให้เห็นอารมณ์ของมันว่าประมาณนี้พร้อมไหมครับ
โอ้ครับผม
นี่คือคำของคุณครับ
เชิญครับ
อันนี้คำหรือทางด่วนครับยาวมาก ยาวยาว
ครับผม
แต่ก็ยังดียังมีแบบชั้นเดียว
อ่า
ยังไม่ได้ขึ้นบนเยอะลงล่างเยอะ
มีชั้นบนชั้นล่างอีกเหรอครับ
ตัวสะกดต่างๆ
ครับ
อืม
แต่ถ้าจะให้ตอบเลยก็คงยากแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดังนั้นผ่านด่านแรกกันก่อนนะครับ สี่สิบห้า วินาทีกับการไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมดสามคำ สามคำนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
ที่สำคัญคือคำละ ห้าพัน บาทครับ
เอาละตั้งสติดีนะครับช่วยกันนี่
หยิบตัวอักษรหยิบตัวอักษรหยิบเข้าไปเออ
ผมขอขโมยได้ไหม
เฮ้ย
ค่อยๆหยิบก็ได้ค่อยๆหยิบก็ได้
ครับ
ตอนที่โทษโทษโทษ
แม่ ครับผมขโมยหรือฝังเข้าไป คุณท็อปคุณอุ้ยพร้อมนะครับ
ครับ
เริ่มที่คำแรกครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
ห้าวินาทีนะครับ สามคำ มั่นใจกดตอบนะครับ ได้ไหมครับ กดแล้วนะครับ
เออ ได้ได้
ตอบว่า
แบ่ง
พัก
พรรคแบ่งฝ่าย
แบ่งฝ่าย
เราจะเลือกคำตอบแรกนะครับที่คุณตอบมานั่นคือแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายนะครับ จะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่าเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
ไม่ใช่นะครับแล้วตัวอักษรที่คุณเห็นนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับเราจะไม่มีการเฉลยนะครับ คำนี้คุณตอบผิดนะครับลองคิดดูว่าคำที่ถูกต้องคือคำว่าอะไรไม่เป็นไรตัดทิ้งไปเลย
ไปที่คำที่สองก่อนนะฮะ
ตอนนี้ครับเหลืออีกสองคำครับกับเวลาในการเล่นยี่สิบสี่วินาทีหายใจก่อน ผ่อนคลาย เริ่มกันใหม่นะครับ
ครับ
คำนี้มีมูลค่า ห้าพัน บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
ลืมข้อเมื่อสักครู่ไปก่อนนะฮะ ลุยคำนี้ก่อนนะครับ
ระวังเรื่องของเวลาด้วยนะครับ
มั่นใจกดตอบนะครับ
กดแล้ว
ต้องตอบแล้วครับ
เรื่องราวจากแดนมังกร
คำนี้ค่อนข้างยาวนะครับเราใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
เอาละครับ มาดูนะครับว่าจะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะครับ เรื่องราวจากแดนมังกรเป็นคำตอบที่
ถูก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 
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้
ได้หนึ่งคำครับมีเงินสะสมอยู่ ห้าพัน บาทปัญหามีอยู่ปัญหาเดียวครับหมดเวลาในการเล่นแล้ว
สี่สิบห้า วินาทีของคุณนั้นหมดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถไขคำปริศนาได้เพียงคำเดียวเท่านั้นนะครับ
คำแรกไม่ประสบความสำเร็จแต่ตัวอักษรที่ขึ้นอยู่จะมีให้คุณได้ดูครับ
ใช่ครับ นี่นะฮะคำแรกนะครับและคำที่สองที่ต่อไปคือเรื่องราวจากแดนมังกรคำที่สามเวลาหมดไม่มีสิทธิ์ในการตอบนะครับ
นี่ ตอนนี้ครับคุณต้องใช้เวลาที่มีอยู่เล็กน้อยนะครับในการปรึกษากันครับว่า สองคำที่คุณมีอยู่นี้ จะทำยังไงที่จะเชื่อมเป็นคำปริศนาเงินแสนได้ มีความเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
แบ่งอะไรวะพี่
เชิญครับ
เรื่องราวจากแดนมังกร
สามก๊กปะวะไม่ถามนางก๊กเออไม่หนังจีนต้องหนังจีนเกี่ยวกับที่มันแบบแบ่งแบ่งพวกนี่แหละ
หนังจีน แบ่งฝักแบ่งฝักแบ่งฝ่ายวะ
เออแบ่งฝักเราคำนี้เราไม่รู้จริงแน่
เอาละฮะตอนนี้ สิ่งที่คุณมีนั่นคือเงิน ห้าพัน บาทถึงเวลาที่จะเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับ
พร้อมนะครับไปล่าแสนกัน ผมขอ ยี่สิบ วินาที ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัว คุณตอบได้หนึ่งคำเรามีอักษรตัวช่วยหนึ่งตัวอักษร และ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณสองคนเพื่อไปล่าแสนเชิญครับ พูดมา
ตอบมาก่อนครับ
สาม
สามก๊ก
มันอะไรชื่อเต็มๆอ่ะสามก๊ก อะไรวะสามก๊ก
พูดมาก่อนครับ
กษัตริย์อะไรสามก๊กกษัตริย์อะไร
พูดมา
อะไรเอ้ย
มีคำที่คุณพูดอยู่นะครับ
มีคำที่คุณพูดครับ
สามก๊กอะสามก๊กอะไรพี่อุ้ยรู้เปล่า
มีคำที่คุณพูดอยู่ครับ
หาคำหน้าให้เจอหาข้างหน้าให้เจอ
สาม สามก๊กอะไร
หมดเวลา อ๋อ
มันเต็มเต็มอะไรวะ พี่อุ้ย
โอ้โหเสียดายมากมีคำที่คุณพูดแต่ไม่ครบงั้นย้อนกลับไปครับสามคำที่คุณไม่ได้คำแรก คือคำว่า
แบ่งฝักแบ่ง
แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
แบ่งฝักแบ่งฝ่ายอ่ะ
คำที่สองได้อยู่แล้วนะครับเรื่องราวจากแดนมังกร
มันมังกร
และคำสุดท้ายที่ไม่ได้เล่นนะครับคือคำว่า
และคำสุดท้าย
ตำราพิชัยสงคราม
เมื่อกี้คุณพูดถึงสามก๊กมีคำนี้ในสามก๊กแต่เต็มๆที่เราดูกัน ที่เราอ่านกันเขาเรียกว่า
มันคือหนังสือป่ะครับ
มันคือหนังสือแน่นอนครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องราวเนี่ยแล้วเป็นการบันทึกเรื่องราวเกิดขึ้น มีการประพันธ์เกิดขึ้น
ตำนาน เอ๊ะบทประ
คำไทย
เอาละไม่เป็นไรฮะน่าจะนึกไม่ออกนะฮะ
ครับ
ลองดู คำปริศนาเงินแสนวันนี้นะครับคือคำว่า
ครับ
วรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊กครับ
โอ้โห คำง่ายมากถือว่าง่ายเลย
ผมบอกแล้วว่าหาคำหน้าให้เจอคือคำว่าวรรณกรรมจีน
เราไปเข้าใจว่าสามก๊กอยู่ข้าง
ใช่ฮะ
อยู่ข้างหน้าใช่เพราะมันกอไก่ไง
หน้าเด
แต่อ๋อ
แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ฮะ
ก็แบ่งเป็นอาณาจักรนะครับโดยเป็นสามก๊ก แล้วก็ข้อสองคุณตอบได้นะครับเป็นเรื่องราวจากแดนมังกร
ครับผม อืม
แดนมังกรคือประเทศ
จีน
จีน
อืม
อ่ะและแน่นอนคำสุดท้ายนะฮะตำราพิชัยสงครามก็ถูกยกย่องให้เป็นบทเรียนตำราพิชัยสงครามภาคปฏิบัติและการบริหารเศรษฐกิจนะครับ
ซึ่งก็มีการเล่าขานกันนะครับต่อเนื่องคือถ้าเกิดใครอ่านวรรณกรรมสามก๊กครบสามรอบแสดงว่าคนนั้นคือคบไม่ได้
ครับ
เพราะว่าสอนในเรื่องของความคิดสอนในเรื่องของการวางแผนเป็นจิตวิทยา
จิตวิทยา ใช่
เรายังคบได้อยู่เฮ้ยไม่เป็นไร
ได้นี่ขนาดพี่ยังไม่ได้อ่านก็ไม่มีใครครบแล้วเนี่ย
อย่างน้อยที่สุดวันนี้คุณอุ้ยและคุณท็อปนะครับรับเงินจากทางรายการไป ห้าพัน บาท ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณอยากสนุกแบบนี้ครับก็สามารถสมัครมารายการของเราได้ครับจะเป็นคู่แบบไหนก็ได้
ครับผม
คู่เพื่อนซีแบบนี้ก็ได้
คู่พ่อลูกคู่แม่ลูกได้ทั้งหมดเลย
สมัครได้ที่ไหนคุณอาร์ตครับ
ที่ Facebook Fanpage นะครับของรายการอักษรล่าแสนนะครับ
และตอนนี้ย้ำนิดนึงครับมีการเปลี่ยนเวลาในการออกอากาศแล้วจากเดิมนะครับเราออกอากาศตอนเที่ยงตรงตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับสามารถเจอกันได้ครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปวันนี้พวกเราทั้งหมดไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับผม ครับ สวัสดีครัับ
บ
ขอขอบคุณยำยำจัมโบ้รสหมูสับ เค เอฟ ซี ผลิตภัณฑ์ Rejoice เครื่องดื่มลิโพ เครื่องดื่ม Life by Sponsor เอสเซนโซไมโครกราวคอฟฟี่